สวัสดีครับ SevenDoY ครับ ก็วันนี้นะครับพามาดูลูกผสมน้ำหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เอาให้พี่ชายนะครับก็ตอนนี้พี่ชายเอากลับมาคืนนะครับ ไปเก็บแต้มมาแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เอามาเพาะครับผม นะครับ เลือดสูงผสมเลือดสูงครับ ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงนะลูกๆนะครับ แจ่มแน่นอนครับชุดนี้ ตัวนี้สีสดมากครับ ตัวนี้ขนสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหนึ่งนะครับ ผสมกับตัวเมียหางบานๆนะแม่พันธุ์เลยนะครับ เพิ่งเอาใส่กล่องเมื่อเช้านี้นะครับทุกคน นะครับ ก็ ติดที่ไข่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัวเมียนะ ตัวนี้ตีปีกบ่อยมากครับ ดูตรงปีกนะตีจนแบบปีกเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับพี่ชายไม่ได้ใช้ถุงไก่นะพี่ชายใช้ไอ้ตะกร้อไอ้ที่เขาใส่ไก่นั่นนะครับเวลามันดิ้นแล้วขนมันจะชอบพังนะครับ ปกติผมจะไม่ได้ใช้แบบนั้นแล้วนะ ปกติอะผมจะใช้เป็นถุงไก่นะครับ ถุงใส่ไก่นะ โอเคครับทุกคน นะครับ ก็วันนี้นะครับพามา ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากเราทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ